กราบสวัสดีเราจอมยุทธทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกับเกม 9Yin อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่ง EP นี้ผมก็จะต่อจาก EP ที่แล้วเลยนะครับท่านผู้ชม ซึ่งนั่นก็คือการมาทำยุทธจักรต่างแดนกันนะท่านผู้ชมครับ ซึ่งช่วงที่ 2 นี้ก็จะเป็นช่วง ที่จะทำได้วันพฤหัสกับวันศุกร์นะท่านผู้ชม ตรงนี้เลยครับ เข้ามาดูเหมือนเดิมเลย เดี๋ยว quest แรกของเราก็จะเป็นช่วยเหลือตัวประกันนะ ซึ่งมันจะให้เรามาคุยกับซือคงอูเหินก็คือ เจ้าตัวนี้เลยท่านผู้ชม ถ้าเพื่อนๆหาไม่เจอก็ สามารถกดที่ชื่อได้เลย โอเค เดี๋ยวเราจะรับ quest เลยครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปในส่วนของช่วยเหลือตัวประกันนะท่านผู้ชม ไปครับ โอเค เขาก็จะให้ skill เรามา 3 skill อีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชม ซึ่งมันจะมี skill สกัดจุดที่ว่า ใช้สกัดจุดระยะไกล แล้วก็อันนี้จะเป็นนักรบเดนตายเป็นตัวล่อเรานะท่านผู้ชม ส่วนตรงนี้จู่โจมก็จะเป็นลอบสังหารยามอะไรพวกนี้นะท่านผู้ชม ซึ่งก็คล้ายๆกันกับไอ้ภารกิจสืบของเราเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามา เช็คพิกัดกันก่อนครับท่านผู้ชม พิกัดแรกมันให้ช่วยเหลือตัวประกัน1คนใช่ไหมโอเค มันให้มา2พิกัด เดี๋ยวเราจะเช็คพิกัดแรกกันก่อนเลยครับ โอเค พิกัดแรกอยู่ตรงนี้ ส่วนอีกพิกัดหนึ่ง เอา3พิกัดอะมันให้มา เดี๋ยวเราจะหาพิกัดที่ว่าใกล้ที่สุดนะท่านผู้ชม โอเค นี่อยู่ฝั่งนี้ อันนี้น่าจะไกลไป โอเค ก็บริเวณนี้น่าจะใกล้สุดแล้ว โอ้เกือบไปท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินอ้อมมันไปนะ โอเค เดี๋ยวผมดูแผนที่ดีก่อน โอเค มุ่งตรงไปทางนี้ได้เลย ไปครับ อันนี้ผมจะพยายามหลีกเลี่ยงยามก่อนท่านผู้ชม โอ้ ตรงนี้เยอะเลย โอเค ตรงนี้เดี๋ยวผมจะลอบสังหารยามผู้หญิงก่อน โอ้ย มันมีตัววิ่งมาว่ะท่านผู้ชม หลบนิดนึง เราต้องระวังไอ้ตัววิ่งนี้ไว้ ส่วนตัวผู้หญิงเราสามารถใช้ skill ลอบสังหารได้นะท่านผู้ชม เพราะว่ามันไอ้นี่ตัวโซนเดียวไง เอ้าทำไมมึนอ่ะ โอเค ที่เหลือเราก็หลบๆไปครับ เนี่ยไอ้ตรงที่ว่ามันมีหลายๆตัวอย่างเงี้ย เราสามารถส่งตัวล่อไปได้นะท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวผมดูแผนที่นิดนึงอยู่ทางขวามือโซนนี้ของเรา โอเคครับ เข้ามาได้แล้ว โอเค มีตัวยืนอยู่ตัวหนึ่ง อ้าว เปิดเผยข้อมูลแล้วเหรอ เปิดเผยได้ไงวะ เดี๋ยวเราต้องรีบหนีขึ้นที่สูงก่อนท่านผู้ชมให้มันตามเราไม่ได้ เอาเฮ้ย ยังตามได้วะ โอเค ไม่มาแล้วครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่ใกล้ตัวประกันแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอมองดูก่อนตัวประกันอยู่ตรงไหน โอเค มันขึ้นบอกว่าอยู่ตรงหน้าเราเลยใช่ไหม โอเค น่าจะอยู่บนนี้ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันครับ มีทหารยามหนึ่งคน โอเค เราน่าจะไปลอบสังหารทหารยามได้ครับตรงนี้ โอเค เรียบร้อย อยู่ข้างหลังเรานิดนึงอ่ะ ไหนทำไมไม่เจอตัวประกันเลยท่านผู้ชม เฮ้ย มีไอตัวนั้นมาอีกแล้ว โอ้โห ขึ้นไม่ถึง เวนเอ้ย เดี๋ยวผมยังมองไม่เห็นตัวประกันนะท่านผู้ชม พิกัดมันขึ้นตรงนี้นี่ 848157 ก็ถูกแล้ว โอเค เดี๋ยวผมกลับไปดูดีๆอีกทีนึงท่านผู้ชม เนี่ยพิกัดมันก็บอกเราอยู่ตรงนี้ แต่มองไม่เห็นตัวประกัน หรือว่ามันบั๊ก ก็ยังมองไม่เห็นเหมือนเดิมนะท่านผู้ชม หรือว่าต้องเปลี่ยนจุด โอเค เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนพิกัดดูท่านผู้ชม งั้นไปพิกัดแรก 891 891 กับ 57 โอเค นี่อยู่ไม่ไกลนะ อยู่ข้างบน อยู่ข้างหลังเรา โอเค นี่น่าจะอยู่ในบ้านนะท่านผู้ชม อันนี้เราสกัดจุดเขาหน่อย อ้าว ไม่อยู่อีกอ่ะ ไม่ใช่ละมั้ง น่าจะบั๊กไหมท่านผู้ชม ยังไม่เจอ มันต้องอยู่ข้างในนี้ดิ เนี่ยมันก็ตรงพิกัดแล้ว 891 891 57 ลองไปอีกจุดหนึ่งดูครับท่านผู้ชม 1264 441 โอ้โห จุดนี้ลึกสุดเลยท่านผู้ชม มันมองเห็นเลยคราวนี้ ฆ่ายามก่อน หรือว่าผมจะรี quest ใหม่ดีไหมท่านผู้ชมมา2จุดแล้วมันไม่เจอตัวประกันเลย เดี๋ยวผมขอรี quest ใหม่ดีกว่าท่านผู้ชมครับ <coughs> รีใหม่ก็ยังมองไม่เห็นตัวประกันเหมือนเดิมท่านผู้ชม เนี่ยมันบอก อาจเจอตัวประกันหรือว่ามันสุ่มก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมขอไปดูข้างบนอีกจุดหนึ่งท่านผู้ชม โอ๊ย เกือบไป ตรงนี้ก็ยังไม่มีเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมันจะบังคับเราไปจุดที่3โอ้ยขโมยต่อสู้เฉยเลย โอเคเดี๋ยวผมลองไปจุดที่3ดูท่านผู้ชม เอาวิ่งติด1264441โอเคสงสัยเราต้องไปดูในสุดแล้วท่านผู้ชม ในเมื่อตรงนี้หาไม่เจอ อย่าบอกว่าเราดวงดีได้ในสุดนะท่านผู้ชม โอ้โหค่อนข้างเข้ายากพอสมควรครับท่านผู้ชม รอบสังหาร เอ้าทำไมใช้ไม่ได้วะ ไม่เป็นไร ไหนๆมันก็ไม่เห็นแล้ว โอเคอยู่ข้างหน้าเรา เดี๋ยวผมพยายามเก็บวิชาตัวเบาไว้ก่อนนะท่านผู้ชม โอเคเดินเดินแอบแอบเอาครับ ก็ยังไม่เจอตัวประกันเหมือนเดิมว่ะท่านผู้ชม มันเป็นเพราะอะไรวะเนี่ย อ๋อ นู่นเจอแล้วท่านผู้ชม ตัวประกันเพิ่งโผล่มา โอเค เดี๋ยวเราต้องลอบสังหารมันก่อน มาซะในสุดเลยเรา ต้องจัดการยามตัวนี้เนาะ โอเค แล้วก็ใช้ยาที่เขาให้มาท่านผู้ชมช่วยเหลือตัวประกัน นี่ยาพลังเที่ยงทำจิตฟ้า โอเค เรียบร้อยช่วยได้แล้วท่านผู้ชม โอเค ผ่านครับ อันนี้ ก็ถือว่าต้องวัดดวงเอาด้วยท่านผู้ชมว่าจะเจอตัวประกันไหมแสดงว่า ของเรามาจุดหลังเลย โอเค แล้วก็เราก็มาส่งที่ NPC ตัวเดิมเลยท่านผู้ชม โอเคครับ เราก็จะได้ห่อหลังวันมาแล้ว เปิดไปครับ โอเค ได้ป้ายพยัคฆ์มังกรมา โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นภารกิจ ขอท้าดวล ซึ่งเราต้องเดินไปคุยกับเกอร์ลิน งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมก่อนที่เราจะไปเริ่ม quest ที่ 2 ของช่วงที่2นะท่านผู้ชม อย่าลืมแวะมาซื้อยาตรงที่ว่า จุดไอเขตประลองยุทธนะที่ว่าเป็นในกลมๆสีแดงๆที่ผมให้ดูในแผนที่เนี่ยท่านผู้ชม ก็คือยาที่เราต้องใช้ก็คือยา พวกนี้นะท่านผู้ชมซื้อไปตั้ง4อย่างเลยก็ได้เราจะซื้อไปเผื่อแต่อย่างน้อยต้องมี2ตัวนี้แล้วก็มียาเพิ่มมานาเนาะเพราะเราต้องไปสู้กับบอส โอเค หลังจากที่เราซื้อเสร็จไอทุยซื้อเสร็จเรียบร้อยซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปต่อที่ภารกิจ quest เลยท่านผู้ชมไปครับ โอเคครับจากนั้นตัวเกมมันก็จะให้เรามาคุยกับ NPC ที่ชื่อว่าเกอหลินนะท่านผู้ชม แล้วก็ทำการคุยภารกิจกับเขาไปเลยครับ โอเค เมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถขอท้าดวลไปได้ครับ ซึ่งเขาจะให้เราเลือกว่าจะช่วยเหลือฝ่ายต่างแดน หรือว่าฝ่ายตรงง้วนนะ ซึ่งผมเป็นคนเลือกฝ่ายตรงง้วน ผมก็จะ เลือกช่วยเหลือฝ่ายตรงง้วน แต่ก่อนที่ผมจะ ไปต่อก็ได้ทำการนี้ก่อนนะท่านผู้ชม ใช้ยาตัวนี้ก่อนเลย โอเค อันนี้ผมจะเอามาไว้ใกล้ๆกันเผื่อเลือดไม่พอ ไปครับ ช่วยเหลือฝ่ายตรงง้วนครับ โอเค ผมจะใช้เป็น skill นี้นะเพราะมันแรงกว่าท่านผู้ชม โอเค รอเขาขึ้นมาครับ มาแล้วครับบอสตัวแรก โอเคตีต่อเนื่องเลยครับ โอเคผมจะค่อยๆ combo ไปท่านผู้ชมต้องใช้ skill นี้ด้วยนะ skill เปิดผนึกเนี่ย โอเคขอล้มครับ โอเค โอเคครับ บอสตัวแรกก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับท่านผู้ชม ulti ไป โอเคครับรอตัวที่2มา นั่งสมาธิรอก่อนครับเพิ่มเลือดก่อนท่านผู้ชม โอเคมาแล้ว โอ้มีผู้ช่วยมาด้วย โอเคเราต้องระวังบัฟข้างบนด้วยนะท่านผู้ชมบัฟนี้อย่าให้มัน เจ็บภายในเยอะเนาะ มันมีหลายขั้นอยู่ย้ายมันถึงขั้น12นะท่านผู้ชม อุ้ย ตายไม่ทันรู้ตัว เอาใหม่ครับ โอเคผมจะใช้เลือดตัวนี้เลย หรือว่าผมต้องจัดการลูกน้องมันก่อนนะผมดูทรงแล้ว เดี๋ยวไป พักฟื้นพื้นที่ใกล้เคียงดีกว่าท่านผู้ชม โอ้ทำไมเลือดหายไปอย่างนั้นเลยเนี่ย โอเค ถ่วงเวลาไว้ก่อนท่านผู้ชม ขึ้น9หน่วยอีกแล้ว โอ้โหระวังนี้ กินยาครับ ฟื้นให้เต็มก่อน เขาไม่กันเขายังไม่กันท่านผู้ชม โอเคจังหวะนี้ตัดได้ล้มกันสวย สกัดจุด สกัดจุดเฮ้ยอย่าตายนะอย่าตาย โอเคผ่านน้ำชม รอดตัวไป กินยาเพิ่มเลือดนี้ก่อนน้ำชมบอสตัวสุดท้ายแล้วตัวที่3แล้ว กว่าจะผ่านเอาเรื่องอยู่ เรานั่งสมาธิก่อนได้ไหมอุ้ยได้ว่ะได้ว่ะท่านผู้ชม งั้นยังมีโอกาสชนะตัวที่3ได้อยู่ โอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวที่3กันท่านผู้ชมว่าจะยากแค่ไหน โอเค โอ้มันมีสไลด์ด้วย โอเคมันกันสวย โอเคโดน skill นี้ไป โอ้ยล่วง กลางอากาศครับท่านผู้ชม ใกล้แล้วท่านผู้ชมใกล้แล้ว โอเคอันติ โอ้ยกระเด็น โอ้โห ชนะเรียบร้อยครับท่านผู้ชม คราวนี้เราก็มาส่ง quest กันเลยครับ โอเคเรียบร้อยครับสำหรับช่วงที่2ของ ยุทธจักรต่างแดนนะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยว ผมก็จะเอาแต้มพวกนี้มันจะได้แต้มมาผมเอาแต้มพวกนี้ไปอัปเกรด skill ที่เราได้มานะท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยว EP หน้าเราจะมาดูกิจกรรมช่วงเสาร์อาทิตย์ของยุทธจักรต่างแดนกันนะโอเคครับและเดี๋ยวก่อนจะจากกันไปก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าครับสวัสดีครับ